ส่วนเรื่องนี้ก็จะเป็น ระบายสีหรือแรเงา รูปแสดงเศษส่วนอ่ะคุณครูบอกว่าเศษสามส่วนสี่ใช่ไหมคะ แสดงว่ามีทั้งหมดกี่ช่องเอ่ยดูข้างล่างสี่ช่องอ่ะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ถูกต้องค่ะ ทีนี้ข้างบนคือสามแสดงว่าต้องระบายสีหรือว่าแรงเงาไปสามค่ะ นักเรียนจะระบายยังไงก็ได้นะคะ ให้ได้สามช่องค่ะ อันนี้คุณครูขอแรงเงาด้วยปากกาแดงนะคะหนึ่งช่อง สอง สามแบบนี้ค่ะ ข้ออื่นๆก็สังเกตดูนะคะ เดี๋ยวครูทำข้อสี่ให้ดูอีกหนึ่งข้อ มีทั้งหมดแปดช่องนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถูกต้องค่ะ ระบายสีไปห้า อ่านักเรียนค่ะ แรงเงาไปห้าช่อง ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ค่ะ นักเรียนจะแรงเงาตรงไหนก็ได้นะคะ ไม่ ไม่กำหนดค่ะ นักเรียนสามารถแรงเงาได้ทุกช่องเลย ขอแค่ครบห้าช่องก็เป็นเศษห้าส่วนแปดแล้วค่ะ นักเรียนระบายสีก็ได้นะลูก จะได้สวยงามระบายสีได้เลยค่ะ เดี๋ยวข้อที่เหลือลองฝึกทำเองนะคะ